ฝันจะเป็นเศรษฐีรากหญ้าเถ้าแก่ไร่อ้อย ลุงหวานจึงหันมาวางแผนต้นทุนอาชีพ ข่าวว่าประเทศไทยเป็นอันดับ 2 ของโลกในการส่งออกน้ำตาลทราย ลุงหวานจึงมีความฝัน และก็เป็นโชคดีของลุงหวานที่ได้เข้าร่วมกลุ่มชุมชนน้ำตาลเข้มแข็ง กลุ่มชุมชนน้ำตาลเข้มแข็ง เกิดขึ้นเมื่อชาวบ้านรวมตัวกันเป็นแปลงใหญ่ไร่อ้อย มีหลักปรัชญาว่า รวมอยู่ รวมเจริญ รวมตัวและรวมทุน การทำไร่อ้อยสมัยใหม่ให้เป็นไปตามมาตรฐานระดับโลก โดยมีระบบการจัดการน้ำสู่ไร่อ้อยอย่างพอเพียง ทำให้อ้อยที่ได้มีคุณภาพเพิ่มขึ้น เมื่อน้ำดี น้ำมีเพียงพอ ลุงหวานจึงวางแผนการผลิตทำอาชีพไร่อ้อย โดยคำนึงถึงดินที่จะต้องอุดมสมบูรณ์ เน้นการตัดอ้อยสดไม่เผาใบ ไถกลบเศษซากลงดิน เพื่อนำมาทำเป็นปุ๋ย และใช้กากหม้อรองเพื่อปรับปรุงโครงสร้างดิน ส่วนเรื่องพันธุ์อ้อยก็ต้องเป็นพันธุ์ที่มีความหวานสูง เช่น พันธุ์ LK 92-11 และขอนแก่น 3 เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับชาวไร่ ที่สำคัญต้องวางแผนงานจัดการกับอ้อยในเวลาที่เหมาะสม คือต้องปลูกและตัดให้ทันภายในเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีปริมาณ น้ำหนัก และค่าของความหวานที่สูง เป็นที่ต้องการของตลาด และที่ลืมไม่ได้ ปีนี้กลุ่มชุมชนน้ำตาลเข้มแข็ง เปิดประมูลงานปลูกอ้อยโดยเครื่องจักร แทนการจ้างแรงงานเป็นรายกลุ่ม ลุงหวานและเพื่อนสมาชิกจึงยิ้มดีใจ เพราะเห็นว่าต้นทุนลงแน่นอน วางแผนต้นทุนอาชีพได้แบบนี้ ฝันจะเป็นเศรษฐีรากหญ้าไม่ไกลเกินฝันนะคะ